สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 เมษายนนะครับ วันสงกรานต์นะครับ มีอะไรอัปเดตอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นคลิปก่อนที่จะหยุดยาวสงกรานต์นะครับ วันที่ 13 14 15 16 17 18 เปิดอีกที 18 นะครับ เมษายนสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์วันนี้จะพามาชมรถกระบะราคา 200,000 ต้นๆกันนะครับ เหลือคันไหนบ้างแล้วคันไหนหลังสงกรานต์เราจะไปส่งมอบนะครับ อย่างคันแรกนะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับอนุมัติผ่านแล้วนะครับ ลูกค้า FC นครพนมใจเย็นๆนะครับว่าเหลือรอล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องขัดเงานะครับ เพื่อส่งมอบนะครับคันนี้ Isuzu D-Max นะครับคันนี้นะครับ ตอนนี้ฝุ่นจับเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเราวันนี้ไม่ได้เช็ดฝุ่นเลยนะครับ มีการทำถนนมานะครับ มีการทำถนนหน้าบ้านมานะครับ มันก็เลยทำให้มีฝุ่นนะครับ ขึ้นมาจับนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดจะส่งมอบภายในหลังจากสงกรานต์นะครับ หลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะครับ เราจะเปิดทำการวันที่ 18 นะครับ คันแรกนะครับ วันนี้ให้ติดตามชมว่าคันไหนนะครับ ราคา 200,000 ต้นๆนะครับ 200,000 กว่าบาทนะครับ เรารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้มาดูเป็นคร่าวๆนะครับ หลังจากสงกรานต์เราจะรีวิวให้ดูอีกรอบนึงก็สวัสดีวันสงกรานต์ไทยนะครับ หรือว่าวันปีใหม่ของไทยเรานะครับ วันนี้นิพนธ์เดินทางจะไปกาฬสินธุ์ไปเยี่ยมแม่กับพ่อนะวันนี้นะครับ คันแรกนะครับ อนุมัติผ่านแล้วนะครับ คันที่ 2 ยังว่างนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo 3.04 ประตูนะครับฟรีดาวน์นะครับคันนี้แล้วก็ Vigo Champ นะครับ Vigo Champ คันนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับ อันนี้เหมือนกัน Vigo ดาวน์นะครับ คันนี้นะครับราคา 295,000 บาท Isuzu D-Max Highlander นะครับคันนี้ หน้าเดิมท้ายเดิมสวยนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยนะครับคันนี้ ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับ โทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ดาวน์ 50,000 ไม่ต้องค้ำนะครับ ทุกคัน แล้วมาดูไฮไลท์ของเรานะครับ คันนี้เลยนะครับ ราคา 215,000 บาทนะครับ กับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับ 215,000 บาทนะครับ ผมย้ำได้เลย 215,000 บาท หลังสงกรานต์วันที่ 18 ดูรีวิวเต็มๆเลยนะครับ คันนี้ 215,000 บาทกับนิสสันนาวาร่านะครับ เดี๋ยวเราจะรอชมคลิปหลังสงกรานต์นะครับ หลังสงกรานต์เราจะรีวิวให้ชมเต็มๆนะครับ คันนี้ยังว่างนะครับ ยังว่างอยู่ 3 คันนะครับ ตอนนี้หลังสงกรานต์เดี๋ยวรีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้ 215,000 บาทนิสสันนาวาร่าสวยนะครับ ภายในสวยเครื่องดีนะครับ ช่วงล่างเดี๋ยววันนี้จะเช็คระบบก็คือจากหลังสงกรานต์นะครับ ดูให้คร่าวๆนะครับ ภายในนะครับเนี่ยเป็นภายในเป็นแคปเปิดได้ นะครับ อาจจะมืดนะครับ มันแต่เช้าอยู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมเปิดดูฝั่งนู้นนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นนะครับ มันจะได้สว่างสว่าง คันนี้ 215,000 บาทนะครับ กับนิสสันนาวาร่าแอร์แบ็กนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์แบ็ก ABS นะครับ เป็นนี้เป็นถุงลมนิรภัยคู่นะครับ คันนี้ราคา 215,000 บาทกับนิสสันนาวาร่าคันนี้ รอชมได้เลยนะครับ เบาะหุ้มสวยๆนะครับ คันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ชมอีกรอบนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็คือให้ลูกค้าได้รู้ว่ารถเข้ามาแล้วนะครับ คันนี้กับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับ ราคา 215,000 บาท ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ยังอยู่นะครับ คันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับ 215,000 บาทนะครับ ตามปกเลยเราเน้นโชว์เลยว่า ราคา 215,000 บาทกับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับ ส่วน Toyota Commuter ยังเหลือนะครับ คันนี้ก็ 100,000นะครับ 45,000 บาทนะครับซูซูกินะครับ 140,000 บาทนะครับ คันนี้นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับนาวาร่า 215,000 บาท จดเบอร์โทรศัพท์นิพนธ์ออโต้คาร์ไว้ 098-598-4026 นะครับ หลังสงกรานต์เจอกันนะครับ หลังสงกรานต์หยุดนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ชมเต็มๆคันนี้นะครับ 215,000 บาทสวยนะครับ คันนี้เครื่องดี เสียงเครื่องนี่เงียบมากเลยนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ยังว่างนะครับ D-Max ตัวสูง Highlander นะครับ แล้วก็ไปดูรถราคา 200,000 อีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อยู่หลังนู่นครับตอนนี้นะครับมาถึงแล้วนะครับ คันนี้นะครับขอบคุณนะครับ 269,000 บาทนะครับสำหรับวีโก้นะครับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Vigo คันนี้สวยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับขอบคุณลูกค้านะครับคันนี้ไม่ได้รีวิวนะครับ แค่ส่งรูปถ่ายให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จัดไฟแนนซ์แล้วนะครับคันนี้ถ้าใครอยากได้อีกกดติดตามหลังปีใหม่เข้ามานะครับ 265,000 บาท Vigo Intercooler ตัวนี้สวยๆนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ล้อมงล้อแม็กทำไม่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ขอบคุณลูกค้าทางอำเภอโชคชัยนะครับ พี่เขาไม่ได้มาดูรถนะครับคันนี้ก็อยู่ที่โชคชัยไม่ได้มาดูรถ แล้วก็ให้เราเก็บงานทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็หลังสงกรานต์นะครับ ก็จะน่าจะอนุมัติผ่านแล้วก็ไปส่งหลังสงกรานต์นะครับแม็กไลเนอร์มีนะครับ แต่เราถอดล้างให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ดูนะครับนี่ ให้ลูกค้าได้ดูเลย อันนี้200,000กว่าบาทนะครับ หลังสงกรานต์มีเยอะนะครับ หลังสงกรานต์นี้มีเยอะแน่นอนนะครับรถโตโยต้าวีโก้แบบนี้นะครับ ดูนะครับภายในนะครับ เห็นไหมภายในสวยๆนะครับ แบบนี้กดติดตามไว้ได้เลย เดี๋ยวมีมาแน่นอนนะครับ เห็นไหมนะครับ ขอบคุณลูกค้าทางโชคชัยนะ ท่านเป็นผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับ ได้รถคันนี้ไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่นะครับ ที่ติดตามโทรมาทุกวันทุกวันบอกว่ารถมายังน้องส่งรูปให้พี่ดูหน่อย ผมก็ แค่เราทั้งพี่เขาทัก Facebook มานะครับ ก็ได้นะครับ Facebook นิพนธ์ออโต้คาร์ก็ Messenger คุยกัน แล้วก็ตกลงนะครับ ว่าพี่เอาคันนี้จัดไฟแนนซ์คันนี้ เราก็ดำเนินการจัดไฟแนนซ์ให้แล้วนะครับ เหลือแค่รออนุมัตินะครับ ตอนนี้รออนุมัติไม่น่าจะเกิน หลังสงกรานต์นะครับ อนุมัติแน่นอนนะครับ แล้วเราจะไปส่งอยู่ที่ อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ 2.5 E Intercooler คันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าหลังปีใหม่นะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากได้รถ 210,000 บาท 215,000 บาท ก็ต้องนิสสันนาวาร่าอยู่นู่นนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ 200,000 กว่าบาท กลางๆ ก็ต้องเป็นตัวนี้หลังสงกรานต์เข้ามาแน่นอนกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ